ดราก้อนบอลฮะไคตอนที่ 9 บุกชิงตัวจาเนป้ากับหน่วยรบพิเศษของคูลเลอร์ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับดราก้อนบอลฮะไคทั้งหลายเลย ซึ่งผมต้องย้ำเตือนก่อนแล้วกันนะครับว่าในเรื่องทั้งหมดนี้นะครับเป็น fan-made นะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับจักรวาลหลักใดๆทั้งสิ้นเลย และถ้าใครนั้นยังไม่รับชมตั้งแต่ตอนที่1นะครับก็ย้อนกลับไปรับชมได้เลยนะครับผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนี้แล้ว เพื่อไม่เสียเวลานะครับไปรับชมความสนุกความมันของตอนนี้กันเลยดีกว่าเหตุการณ์ต่อเนื่องมาจากตอนที่แล้วสำหรับดราก้อนบอลฮะไคนะครับหลังจากที่ยานของฟรีเซอร์นั้นได้เคลื่อนย้ายในพริบตาไปนะครับณโลกของปีศาจนะครับและกำลังถูกพวกปีศาจนั้นโจมตีเข้าใส่นะครับแต่นะครับพวกของฟรีเซอร์นั้นก็ได้กดปุ่มบางอย่างนะครับโดยจะเป็นปุ่มในการทำ barrier นะครับทำให้พวกปีศาจมานั้นไม่สามารถโจมตียานของฟรีเซอร์ได้โดยลูกน้องของฟรีเซอร์ได้บอกกับฟรีเซอร์ในทันทีท่านฟรีเซอร์ไว้วางใจได้เลยเรามีสนามแม่เหล็กในการป้องกันยานเอาไว้ยานนั้นจะไม่ได้รับความเสียหายเลยจากการโจมตีของเจ้าพวกนั้นฟรีเซอร์ได้ยินแบบนั้นก็เลยพูดต่อตามคำแนะนำของเจ้าซูโน่บอกว่าจาเนป้านั้นกำลังถูกควบคุมตัวอยู่ที่ปราสาทลอยน้ำอยู่ไม่ไกลจากที่นี่สักเท่าไหร่ด้วยความเร็วของยานลำนี้เราควรไปถึงที่นั่นภายในไม่กี่ชั่วโมงจากที่เจ้าซูโน่นั้นได้บอกข้าเอาไว้เราจะได้พบกับพวกมันที่ทำการอารักขาเอาไว้เตรียมตัวในการต่อสู้ซะเถอะหลังจากที่ไปถึงปราสาทนะครับดูเหมือนว่าการจะเข้าปราสาทนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่ามีสนามแม่เหล็กนะครับในการปกป้องเอาไว้จึงให้ลินซูนะครับใช้ความสามารถของตนเองในการใช้เคลื่อนย้ายในพริบตาย้ายเข้าไปในปราสาทในทันทีหลังจากนั้นเราจะเห็นว่าฟรีเซอร์คูลเลอร์และเหล่าลูกน้องนั้นได้บุกมาที่ปราสาทนะครับและก็ได้เจอเหล่าจอมมารฟรีเซอร์เมื่อเห็นแบบนั้นนะครับก็พูดจาถักถางในทันทีดูเหมือนว่าเจ้าพวกนี้เนี่ยมันจะโง่เขลาน่าดูเลยนะมันกล้ามากที่ต้องการมาประชันหน้ากับพวกเราถ้าอย่างนั้นเนี่ยถือว่าเป็นบททดสอบที่ดีของเหล่าทหารกล้าละกันว่าเจ้าพวกนี้คู่ควรกับกองทัพที่ยิ่งใหญ่ของเราหรือเปล่าใช่หรือไม่ท่านพี่คูลเลอร์คูลเลอร์เมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับจึงรีบสั่งการลูกน้องของตนเองในทันทีเหล่านักรบของข้าอย่าทำให้ข้าผิดหวังรีบลงไปต่อสู้ซะโดยซาวเซอร์นะครับหัวหน้าของหน่วยรบคูลเลอร์นั้นได้ทำการประเมินความสามารถของศัตรูพลังของเจ้านี่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 250,000 หน่วยแม้จะน่าประทับใจแต่หากทำงานร่วมกันแล้วก็เรานั้นสามารถเอาชนะได้อย่างง่ายดายกองกำลังพิเศษเริ่มต้นกระบวนการต่อสู้แผนที่ 16 ฟรีเซอร์ที่ดูการต่อสู้อยู่นั้นนะครับเขานั้นได้แต่คิดในใจฉันยังจำได้ดีว่ากองกำลังนี้เหนือไปกว่ากองกำลังกีนิวของข้าเสียอีกและเป็นที่หวาดกลัวไปทั่วทั้งจักรวาลหลังจากนั้นนะครับเราจะเห็นว่าหนึ่งในลูกน้องของคูลเลอร์อย่างเจ้าดูเล่นั้นนะครับได้ทำการรับการโจมตีของปีศาจมารอีกฝั่งหนึ่งซึ่งฟรีเซอร์ที่ดูการต่อสู้อยู่นั้นนะครับก็ได้แต่คิดในใจอีกครั้งหนึ่งโดยเขานั้นก็ได้คิดเลยแหละว่าโดเล่น่ะคือทหารที่มีความแข็งแกร่งเหนือกว่าทุกคนในกองทัพของพ่อข้าเจ้านั่นเนี่ยสามารถต่อสู้ตัวต่อตัวได้แม้กระทั่งสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดยักษ์ก็ตามทีหลังจากนั้นนะครับเจ้าเนสเนี่ยก็ทำการโจมตีด้วยเช่นกันนะครับซึ่งฟรีเซอร์ก็พูดเลยว่าเจ้าเนสก็เป็นอีกคนนึงเนี่ยที่มีประสิทธิภาพด้านการโจมตีสูงมากๆเลยเจ้านั่นสามารถโจมตีคนได้ด้วยการโจมตีเดียวทำให้อีกฝั่งหนึ่งนั้นถึงกับชะงักในการต่อสู้ และหลังจากนั้นนะครับเราจะเห็นว่าซาวเซอร์นะครับที่เป็นกัปตันนะครับของหน่วยรบนี้เนี่ยได้ทำการสังหารศัตรูไปได้อย่างง่ายดายนะครับโดยใช้พลังเป็นคีนะครับให้แบบว่าคล้ายดาบนะครับในการสับหัวเจ้านั่นจนทำให้เจ้านั่นถึงกับหัวขาดไปเลยนะครับซึ่งเขานั้นสามารถจัดการนะครับปีศาจมารที่มีความแข็งแกร่งระดับนั้นได้อย่างง่ายดายนะครับจึงทำให้ประสิทธิภาพของหน่วยรบนี้นะครับก็ยังนับว่าสูงกว่านะครับหน่วยรบกีนิวมากโขเลยล่ะคูลเลอร์นะครับที่เป็นหัวหน้าเจ้าพวกนี้นะครับก็ภูมิใจสุดๆเลยแล้วก็พูดกับฟรีเซอร์ว่าไงล่ะฟรีเซอร์แกนะยังสงสัยในความสามารถของทหารหน่วยรบของข้าอยู่หรือเปล่าฟรีเซอร์ก็เลยตอบกลับไปในทันทีหน่วยรบพวกนี้เนี่ยก็ใช้ได้ไม่เลวเลยนะแต่ไปที่ฝั่งปีศาจมารนะครับเมื่อได้เห็นความแข็งแกร่งของพวกฟรีเซอร์กับคูลเลอร์นั้นก็ถึงกับกังวลเจ้าพวกนี้เนี่ยสามารถกำจัดปีศาจร้ายของพวกเราไปได้อย่างง่ายดายและพวกเรานั้นไม่ได้เห็นผู้ที่แข็งแกร่งแบบนี้มาหลายปีแล้วพวกเขานั้นแข็งแกร่งพวกนั้นยังแข็งแกร่งยิ่งกว่าสัตว์ร้ายที่มาจากดาวโลกเสียอีกแบบนี้เนี่ยเราควรแจ้งเตือนอาจารย์ดีไหมเจ้าพวกนั้นอาจจะเป็นผู้พิทักษ์สวรรค์ที่อาจารย์สั่งให้เรารายงานถ้ามีบุคคลที่น่าสงสัยบุกเข้ามานี่ปีศาจมารอีกตัวหนึ่งนะครับก็เลยตอบกลับไปอย่าเป็นคนโง่เลยนะมันผ่านมาหลายทศวรรษแล้วตั้งแต่ที่เราถูกกักขังณสถานที่แห่งนี้หากเราต้องการพิสูจน์ว่าพวกเรานั้นแข็งแกร่งมากเพียงพอเราก็ต้องเผชิญหน้ากับเจ้าพวกนั้นอาจารย์จะได้รับรู้พลังของเราและเรานั้นจะสามารถเป็นผู้พิทักษ์ที่แท้จริงและออกจากตำแหน่งเพียงแค่เด็กฝึกงานยังไงล่ะอย่างโง่ไปหน่อยเลยเจ้าพวกนี้ที่บุกมาเนี่ยไม่ใช่ผู้พิทักษ์สวรรค์เนี่ยอย่างที่คิดแน่นอนเราจะกบฏขยี้เจ้าพวกนั้นให้แหลกสลายลงไปเฉกเช่นแมลงสาบยังไงล่ะหลังจากนั้นพวกของฟรีเซอร์ก็ได้บุกมาที่นี่นะครับพวกปีศาจมารนั้นก็ได้พูดในทันทีฉันไม่รู้นะว่าแกต้องการอะไรจากที่นี่แต่พวกเรานั้นจะไม่ให้แกผ่านไปเป็นอันขาดซึ่งในตอนนั้นเองฟรีเซอร์นะครับก็ได้เห็นจาเนป้าที่กำลังหลับไหลอยู่นะครับฟรีเซอร์ก็เลยพูดในทันทีเอาละฉันจะได้มีลูกน้องคนใหม่แล้วสินะเจ้านั่นเนี่ยดูอันตรายใช่เล่นเลยเกินกว่าที่จะปล่อยมันออกมาฝั่งปีศาจมารนะครับก็เลยพูดต่อแกน่ะโง่มากเลยแกคิดเหรือว่าแกจะสามารถใช้ประโยชน์จากจาเนป้าได้แกรู้หรือเปล่าว่าจาเนป้าเนี่ยเปรียบเสมือนปีศาจร้ายที่มีพลังมหาศาลและไม่มีใครนั้นสามารถควบคุมมันได้ฟรีเซอร์เมื่อได้ยินแบบนั้นก็โกรธสุดๆเลยนะครับเพราะเขานั้นนึกถึงอดีตนะครับตอนที่เขานั้นต้องต่อสู้กับโบรลี่โดยฟรีเซอร์ก็พูดเลยแหละว่าฉันน่ะจัดการได้ทั้งหมดแหละเจ้าพวกลิงกังน้ำลายยืดทั้งหลายเมื่อไม่นานมานี้ฝั่งปีศาจมารได้ยินแบบนั้นก็โกรธสุดๆเลยนะครับแล้วก็ตอบโต้กลับไปฉันไม่รู้หรอกนะว่าแกหมายถึงอะไรกันแต่แน่นอนว่าแกนั้นไม่สามารถเปรียบเทียบได้กับท่านจาเนป้าหรอกฟรีเซอร์ก็เลยตอบโต้กลับไปในทันทีความที่แกน่ะไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยมันก็ไม่ใช่ความผิดหรอกว่าแต่ว่าเนี่ยหน่วยรบของคูลเลอร์เนี่ยจัดการได้หรือเปล่าซอเซอร์เมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับก็ทำการเช็คพลังอีกฝ่ายหนึ่งนะครับโดยเขาเช็คได้เพียงแค่ 20,000 เท่านั้นโดยเขาก็บอกเลยแหละว่าโคตรกระจอกเลยไม่จำเป็นต้องใช้กลยุทธ์ในการต่อสู้เลยด้วยซ้ำเอาพวกเราโจมตีเข้าไปหลังจากนั้นหน่วยรบของคูลเลอร์ก็ทำการโจมตีเข้าใส่นะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยก็ดูเหมือนว่าหน่วยรบคูลเลอร์นั้นจะเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบนะครับแต่ปรากฏว่าพวกเขานั้นโจมตีเข้าไปแต่อีกฝั่งหนึ่งนั้นสามารถรับการโจมตีนะครับของหน่วยรบคูลเลอร์ได้ทั้งหมดเลยและเมื่อซาวเซอร์นั้นทำการวัดค่าพลังใหม่ปรากฏว่าค่าพลังนั้นพุ่งสูงไปกว่า 150 ล้าน เล่นเอานะครับเซาเซอร์นั้นถึงกับงงเลยนะครับของพลังของฝั่งนู้นคูลเลอร์นะครับก็เลยต่อว่าฟรีเซอร์โดยกล่าวหาว่านะครับฝั่งฟรีเซอร์นั้นเอาเทคโนโลยีที่ไม่ดีมาให้นะครับก็คือเอา Scouter ที่ไม่ดีให้กับลูกน้องเขานั้นได้ใช้ฟรีเซอร์นะครับก็เลยตอบโต้กลับในทันที มันตรงกันข้ามเลยนะท่านพี่คูลเลอร์จริงๆแล้วเนี่ย Scouter อันนั้นเนี่ยล้ำหน้าที่สุดแล้วในกองทัพของเราในปัจจุบัน สามารถตรวจจับพลังการต่อสู้ที่สูงกว่ารุ่นก่อนๆอย่างมากมาย แต่ปัญหาเลยก็คือ พวกมันมีพลังที่สามารถเร่งขึ้นมาได้ จึงทำให้ไม่สามารถตรวจจับได้ตั้งแต่แรก ตัดไปที่เซาเซอร์นะครับที่เป็นฝ่ายที่เสียเปรียบและกำลังถูกสังหารจึงถูกคูลเลอร์นั้นช่วยเอาไว้โดยการจัดการฝ่ายนั้นแทน โดยคูลเลอร์นั้นได้ทำการต่อว่าเซาเซอร์ ช่างเป็นเรื่องที่น่าหดหู่เหลือเกิน ที่ทหารกล้าของข้านั้นเนี่ยทำให้ข้าได้อับอายขนาดนี้ มันเป็นความผิดของเจ้านะเซาเซอร์ แกประมาทศัตรูมากเกินไป แกตรวจจับพลังของคู่ต่อสู้ต่ำจึงทำให้แกประมาทและไม่เลือกแผนกลยุทธ์ในการต่อสู้กับเจ้าพวกนั้นเซาเซอร์นะครับถึงกับหน้าซีดเลยนะครับแล้วก็บอกคูลเลอร์แหละว่าท่านคูลเลอร์ครับผมขอโทษละกันต่อจากนี้ท่านไม่ต้องมาช่วยผมนะครับผมขอโชว์ฝีมือในการจัดการพวกนั้นเองคูลเลอร์นะครับก็เลยตอบกลับไปในทันที ไม่เป็นไรหรอกต่อให้แกนั้นใช้กลยุทธ์ทั้งหมดที่แกมี แกก็ไม่มีวันชนะ 3 คนนั้นได้หรอก เป็นเพราะว่า 3 คนนั้นเนี่ยมีพลังที่แตกต่างจากแกมากเกินไป เดี๋ยวฉันจะจัดการปัญหานี้เอง โดยคูลเลอร์นั้นพร้อมที่จะต่อสู้และได้พูดออกมา แกทำให้ทหารของข้านั้นเนี่ยถูกเยาะเย้ย มันคือความโชคร้ายของแกแล้วล่ะที่บังอาจทำให้ทหารรบของข้านั้นต้องเสื่อมเสียชื่อเสียง เตรียมรับการต่อสู้ของคูลเลอร์นักสังหารผู้ยิ่งใหญ่ซะ แล้วก็เป็นการจบไปนะครับสำหรับดราก้อนบอลฮะไคในตอนนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับหากใครนั้นยังไม่ได้รับชมตั้งแต่ตอนที่1นะครับก็สามารถย้อนกลับไปรับชมได้เลยนะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้แล้ว และถ้าใครนะครับที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับก็สามารถกด sub ได้จะไม่พลาดความสนุกความมันเหล่านี้ ผมพยายามจะอัพให้ลงเรื่อยๆนะครับแต่อาจจะไม่สามารถรับปากได้ว่าจะลงทุกวันเพราะว่ามันทำไม่ทันจริงๆนะครับเพราะว่ามันก็มีหลายสิ่งแล้วกันนะครับเพราะว่าวันหนึ่งมันต้องลง2คลิปก็ต้องพยายามทำให้มันเร็วที่สุดนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ